กาแฟมาแล้วกำลังลงเลยครับสีสันสวยงาม สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันนะครับหัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สาม เดือนสามปีสองห้าหกแปดครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟระวังจุฬาเทพเมืองปทุมนะครับ โอเค เช้านี้ตื่นมาอากาศ เข้าหน้าร้อนแล้วครับโอ้โหร้อนอบอ้าวมาก ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกไปทำงานนะครับ แต่ผมว่าหลายคนที่ทำงานเนี่ยก็นั่งอยู่ในห้องแอร์ ก็น่าจะดีกว่าผมที่ต้องอยู่บ้าน โอเคครับไม่เป็นไรก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเช้านี้เรามากาแฟกันดีกว่าครับ กาแฟบ้านล่องกล้า above average จะหมดแล้วเหลืออีกนิดหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันดีกว่าครับก็วันนี้ผมจะใช้ตัว Coffee Maker ในการดริปกาแฟโอเคครับ สักครู่หนึ่งครับ โอเค แล้วก็ มาตวงกาแฟกันก่อนนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ พรมน้ำสักหน่อย ก็นี่มีใบเอิร์กอาร์คด้วยครับ บดกาแฟนะครับ ช่วงเวลาบดกาแฟเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ แผ่นกระดาษแผ่นกรองนะครับไซส์ห้าสิบแปดมิล โอเค เรียบร้อยครับรอกาแฟบดสักครู่นึง โอเค กาแฟได้แล้วนะครับ ก็เอา ใส่ลงใน อุปกรณ์ชงกาแฟเราได้เลยครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ
ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น ก้าวต่อไปได้
ก็ถอด
ต้องขอบคุณสถานที่ตัวเอง ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ก็
ฉันอยากมากเลย
ให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาแผ่น กระจายน้ำนะครับ วางแปะด้านบน
เองสมควรได้รับ
เรียบร้อยครับ
เป็นเอง เป็นแบบอย่างที่เห็นได้ชัดเจนของใคร ที่เราท้อแท้และท้อถอยจากผู้ คือการทำ เป็นเอง ทำให้คนที่ทำเอง รู้สึกที่ ไม่มีกำลังใจที่จะสู้ต่อ เป็นคำตอบที่ดีที่สุดว่า ชีวิตเอง
นี่ โอเคหลังจากเราใส่ก้านเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็เปิดไฟ จะเอาที่ใส่กาแฟครับ ลองเข้า เปิดไฟติดครับทิ้งไว้สองนาทีครับเดี๋ยวรอกาแฟสักครู่นึง โอเค กาแฟมาแล้วกำลังลงเลยครับสีสันสวยงาม โอเคเดี๋ยวรอกาแฟสักครู่นะครับ โอเค หลังจากผ่านไปสองนาทีนะครับกาแฟก็เริ่มลงผมก็จะรอมันลงมาได้ประมาณสักสี่ครับนะครับจน น้ำกาแฟ เริ่มหมด นะครับแล้วเราก็สามารถ ปิดได้เลยครับ แหม โอเค แล้วก็ปิดเพื่อคลายก๊าซออกนะครับโอเคครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังศิลาเทพเมืองปทุม กาแฟ Above the Line ครับ ของ บ้านล่องกล้าเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกาแฟกันนะครับนี่ครับ เสิร์ฟกาแฟได้เลย โอ้โหสีสันเข้มข้นเลยครับ โอเคครับกาแฟพร้อมเสิร์ฟพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเก๊กนะครับสวัสดีครับ เอได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้เป็นกาแฟของ Above Average ครับ นะครับของบ้านล่องกล้า โดยใช้ Coffee Maker ในการดริปกาแฟแล้วก็มีใบเอิ๊กอ๊ากเล็กน้อย โอ้โห รสชาติ ผมไปปลายมีความหวานไม่ติดเปรี้ยวกาแฟในอุดมคติของหัวกลมครับสวัสดีเช้าวันที่สามเดือนสามนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ